สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีว่ามีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่ประกาศตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งเป็นต้นมานะฮะพศสองพันห้าร้อยสี่ สมัยที่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมนะครับ เราก็มีการนำเอาปุ๋ยเคมีเนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกันมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า ตัวของปุ๋ยเคมีเนี่ยข้อดีถามว่ามีไหม ในแง่ที่ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมีธาตุอาหาร ตามที่ระบุไว้ข้างกระสอบนะครับ คือปริมาณธาตุอาหารหลักก็คือตัว N ตัว P ตัว K เนี่ย เช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตรเสมอ สิบห้า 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 เนี่ยก็คือ เอ็น พี เค อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนหนึ่งกระสอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีปริมาณธาตุอาหารตามที่ระบุไว้ หมายความว่าอย่างเช่น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ในร้อยกิโลเนี่ยนะครับก็จะมีธาตุอาหาร คือธาตุอาหารเนี่ยสิบหกก็คือสามสิบสองกิโล ยี่สิบก็คือสี่สิบกิโล รวมแล้วเนี่ยก็เป็นเจ็ดสิบสองกิโลนะครับ เมื่อเทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งกระสอบเนี่ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็จะมีตัวไนโตรเจนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟอสฟอรัสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นตัวเติม เขาเรียกฟิลเลอร์ เป็นพวกหินบด นะที่มาผสมเพิ่มเพื่อให้ได้น้ำหนักครบ ห้าสิบ กิโล ที่ผมอธิบายย้ำนะครับว่า ในน้ำหนักกระสอบเนี่ยห้าสิบกิโลเนี่ยนะครับจะมีธาตุอาหารจริงๆแค่แปดบวกสิบนะครับแปดบวกสิบก็คือเท่ากับสิบแปด แสดงว่าอีกสามสิบสองกิโลในหนึ่งกระสอบเนี่ยนะครับจะเป็นหินเป็นแร่ที่มาเติมเพื่อให้ได้น้ำหนักน้ำหนักครบห้าสิบกิโล เพราะฉะนั้นการที่เกษตรกรเราเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกันมาตั้งแต่อย่างที่ผมบอก แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งเป็นต้นมา เราหวังให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นจากการใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราก็เอาหินใส่เข้าไปในดินเราทุกทุกวันทุกวันในแปลงเกษตรของเราทุกวัน จนกระทั่งผืนดินเราเนี่ย แน่นนะครับ แล้วการที่เราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย โดยมากแล้วปุ๋ยเกือบทุกสูตรนะครับจะส่งเสริมทำให้ดินเป็นกรด เรามีเครื่องมือวัดนะครับเป็นเป็นมิเตอร์เล็กๆสามารถทิ่มลงไปจุ่มลงไปในดินนะครับตามคำแนะนำคู่มือการใช้ของเครื่องมือเนี่ย สามารถวัดดินนะดินในเมืองไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มีความเป็นกรด อยู่ประมาณ สามถึงสี่ นะครับ ซึ่งสภาพนี้เนี่ยไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชซึ่งเป็นสาเหตุเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีสะสมต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน อันที่สองเนี่ย ปรากฏว่าการที่เรา ใส่ปุ๋ยเคมีทำให้กระบวนการย่อยสลายเนี่ยมันเร็วนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยอยู่ในประเทศที่เป็นเขตร้อน เพราะฉะนั้นยิ่งเร่งกระบวนการย่อยสลายเพราะฉะนั้นเราจึงพบว่า ประเทศไทยเราเนี่ยดินโดยเฉลี่ยนะครับเป็นข้อมูลจากกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีปริมาณอินทรีย์วัตถุอยู่แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและการปลูกพืชนะฮะก็คือต้องมีปริมาณอินทรีย์วัตถุเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะต่างกันจากห้ากับหนึ่งเนี่ยต่างกันถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุที่เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีสะสมติดต่อกันมาเป็นเวลานานนะครับ ทำให้ดินมันเสียดินแข็งดินแน่นดินเป็นกรด เพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้อง เริ่มต้น หันมาทำเกษตรอินทรีย์ มาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หันมาใช้ปัจจัยที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้กับดิน นะครับและอาหารที่เราต้องการบริโภคทุกวันนี้เนี่ย มีข้อมูลที่หน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศไปตรวจพบว่า พืชผักที่เราทานทุกวันนี้เนี่ยมีสารเคมี เยอะแยะมากมายนะครับมีข้อมูลหลายหน่วยงานที่ไปตรวจเราสามารถที่จะไปตรวจสอบตรวจค้นได้เลยนะครับว่าณวันนี้เรากำลังกินยาพิษ เหตุเพราะว่าเมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยทำให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตเร็ว เมื่อมันเจริญเติบโตเร็วมันอ่อนแอสมมุติเราใช้ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยต้นไม้งามเขียวปุ๊บเลยนะใส่ข้าว แต่ปรากฏว่าเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะ ใบขาวต่างๆนี้ตามมาเป็นเป็นแถว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ พอมีพืชต้นพืชมันอ่อนแอปุ๊บเนี่ย แมลงโรคแมลงเชื้อราต่างๆก็เข้ามาทำลายเกษตรกรก็เลยต้องไปเอาสารเคมี ไม่ว่ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราต่างๆที่เป็นสารเคมีทางการเกษตรเอามาฉีดสาดราดพ่นลงไปในแปลงเกษตรของเรานะครับ ซึ่งนั่นคือทำให้เกิดแผ่นดินของเราเนี่ยมีแต่สารเคมีเต็มไปหมด มีข้อมูลที่มีการเผยแพร่กันนะครับว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เกษตรอันดับ สี่สิบแปด ของโลกนะครับแต่เราใช้สารเคมีกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชอันดับ สี่ ของโลก ใช้สารเคมีกำจัดแมลงอันดับ ห้า ของโลก เป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย นอกจากมีธาตุอาหารหลัก แต่ปริมาณไม่มากนักนะครับแต่ก็พอที่พอการเจริญเติบโตของพืชแต่ก็ต้องใส่ในปริมาณที่มากกว่าปุ๋ยเคมีสักหน่อยหนึ่ง ยังมีปริมาณธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองก็คือมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน ซึ่งในปุ๋ยเคมีเนี่ยจะไม่มี มีธาตุอาหารเสริมนะฮะธาตุอาหารพืชเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ มาจากอากาศ สาม ตัว ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนนะครับ ที่เหลืออีก สิบสาม ตัวเนี่ยก็เป็นธาตุอาหารที่ต้องได้มาจากดินและก็จากการเติมลงไป จากปุ๋ยเคมีหรือจากปุ๋ยอินทรีย์ ในปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยจะมีธาตุอาหารเสริม ไม่ว่าแมงกานีส เหล็ก ทองแดงนะฮะสังกะสี โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีนนะฮะต่างๆเนี่ยครบถ้วน ซึ่ง พืชไม่ต้องการเยอะแต่ว่าในปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยจะมีแต่ว่าในปุ๋ยเคมีนี่จะไม่มีนะครับ นั่นก็คือข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ของเราว่ามีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบถ้วน และสิ่งที่เป็นสุดยอดเลยนะครับ ก็คือในปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ ที่บ้านผมเนี่ยมีกล้องจุลทรรศน์นะฮะสามารถที่จะเอาปุ๋ยเนี่ยละลายน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาน้ำที่ละลายเนี่ยมาหยดดูสองกล้อง เราจะเห็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ว่ายกันวิ่งกันไป เรียกว่าหยดเดียวนี้เป็นสิบสิบล้านตัว นั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีชีวิต นะครับ เมื่อปุ๋ยมีชีวิตเนี่ยพอไปใส่ดินดินที่มันตายแล้วนะครับ ตายจากการใช้สารเคมี ตายจากการใช้ปุ๋ยเคมี ตายจากที่ดินเป็นกรดจัดพอปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ก็ปรับปรุงโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ตัวจุลินทรีย์นี้ซึ่งมีชีวิตก็จะไปทำงาน ทำให้ดินที่เคยตายก็กลายเป็นดินที่มีชีวิต พอดินมีชีวิตปุ๊บเนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยนะครับ ก็จะมีชีวิต มีชีวิตชีวาไม่ไม่รู้สึก เหมือน เหมือนมนุษย์ที่ว่า เหมือนไก่ที่เราให้แต่อาหารอย่างเดียวเขาไม่มีชีวิตชีวานะครับ อยู่ในกรงขังที่กักขังแบบนี้นะครับ เป็นเลี้ยงในระบบที่มีหน้าที่กินนะครับ มีหน้าที่ขับถ่ายแล้วก็ ไข่ออกมาอย่างนี้เป็นต้น แต่เราจะทำแบบเกษตรธรรมชาตินะฮะโดยการที่ปุ๋ยของเราเนี่ยจะมีชีวิต เมื่อปุ๋ยมีชีวิตเนี่ยต้นไม้ก็จะมีชีวิตชีวา คนกินนะครับ ผู้บริโภค ก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวนะฮะ เป็น นี่คือข้อดีโดยเบื้องต้นนะครับของปุ๋ยอินทรีย์ที่เปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีว่า เรียกว่าดีกว่าทุกอย่างก็ว่าได้ครับ